นี่พี่น้องเอ้ย จักจั่น เคยกินบ่พี่น้องอาหารบ้านนาพี่น้องเอ้ย
เอา นี่
นี่พี่น้อง โฟกัสอยู่บ่
โฟกัสเจ้า สวยงามสวยงามพี่น้องเอ้ยรักโคตร
ยิงให้มันเบิ่งด้วยจานนี้
นี่
เอ้ยเอ้ยตัวหนึ่ง
รักแห้งขนาด
แล้วก็ได้ตัวเดียวพี่น้องเอ้ยไม่กี่บ่กี่หลายก็จับกับปลาไปได้ตัวเดียว ปั๊บ ได้ตัวนี้ฮะโกยบ่ได้บ่สอง
โอ้ เห็ดกว่า เห็ด
ก็สบายดีสวัสดีพี่น้องฝั่งไทยแล้วก็สบายดีพี่น้องฝั่งลาวเนาะมื้อนี้บ่าว LOYKHAM จ้าเข้าป่าเนาะหาของป่าพี่น้องเอ้ยแมงอี จะไปกับจานหมีเนาะอีเด จานหมี
อะไร
กำลัง
ผมเองผมเอง
เตรียมของเตรียมอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะว่าบ่าว LOYKHAM จะได้จักโตมื้อนี้เนาะ พาไปเบิ่งภาพบรรยากาศตรงไร่ตรงนาหาอยู่หากินแบบภาษาบ้านนอกบ้านนาเขตชนบทของเฮาเนาะเอาไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเอ้ย กำลังเตรียมของนะ ยางหมักต่อยยาง จะเอาไปติดจักจั่นเนาะ พากันไปหามาเมื่อกี้นี้เนาะหาครบสุดแล้วเอาไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเอ้ยไปพ่อกันอยู่ป่าเลยพี่น้องเอ้ย เอาขออนุญาตไปก่อนเด้อ เอาพี่น้องได้ยินมาเสียงแมงอีแมงจักจั่นพี่น้องเอ้ย เต็มอยู่เนาะ อยู่เทิงอ่ะเดี๋ยวจะ ทำการ ติดเอาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอนนี้ อ่า กำลังกระเสริมกำลังหน่อยนึง <laughs> เดี๋ยวยังไรชีวิตบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย เสริมกำลังหน่อยนึงเนาะ จานหมีกำลัง
มามามา
พัวแปลงพี่น้องเอ้
ไปเดี๋ยวว่าทุกคนมา
ย มาเด้อทุกคนเด้อง่ายๆเนาะบ้านเฮาเนาะชีวิตบ้านนอกบ้านนาตายถ่ายตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ อ่าเราติดจักจั่นเนาะมันนี่เนาะเว้ย
เปิดพลัง
อุ้ยเพิ่มพลังก่อนพี่น้องเอ้ยเราติดจักจั่นมันเนี่ยเอาไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเอ้ย นี่อ้าวของข่อยบ่นี่
อ้าวเจ้า
โอ้ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นี่ก็จานมีกำลังทำการ
แปลงยาง
แต่งยางใส่ไม้
ยางขวดยางใช่ไหม
ได้ยินเสียงบ่เสียงแมงอีพี่น้องเอ้ยอยู่ในบรรยากาศนั้นบ้านนาพี่น้องเอ้ย
เมาเบียร์หน่อย
เมาเบียร์นิดหนึ่งเนาะกินเบียร์กินน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยบ่สนับสนุนให้จักหน่อยกินเบียร์เนาะ แต่ว่าถ่ายให้ผู้ใหญ่เบิ่งพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ ทำการติดพี่น้องเอ้ย
โอ้ไปย่อย นี่คือรักเสียเอาไหมเอาไหม
ไปละ ลอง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 วันนั้น
เดี๋ยวนะโอ้สองตัวใช่ สองตัวรวมเลย
เอาเอา สามหมดดิปุ๊
สามสี่โอ้สี่โห
เออ
โอ้ห้าหกโอ้ไปเบิดเลย
โอ้ไปหมดแล้วเอาได้ไหมอาจารย์
ฮะ
โอ้แตกบึนเอาได้ไหมบักนะฮะ ถึงหัว แปะจำได้ โกย
ฮะ
บ่อยู่
เฮ้ยยางเขาไปอยู่เชียว
เฮ้ย เอาดู คิดมันดู
เฮ้ยเขาต้องไปขวบไหม ยางได้ผลนะพี่น้องเอ้ยกู
เกี้ยว บ่ได้พอโต
จักจันหลาย
เดี๋ยวเคี่ยวยางใหม่ก่อน เอ้ยบ่ได้เลยสูตรจานหมีนี่ สิมานอยู่บ่พี่น้องมื้อนี้ฮะ
<laughs>
<laughs> ไปเบิดเลยเมื่อกี้นี่หลายดกนี่นี่เต็มจังพูนเนาะที่ต้นจานเนาะ
เมาเบียร์
หายไปเบิดเลยจากจัน เดี๋ยวมันมาใหม่ เดี๋ยวเคี่ยวตัวนี้มันนั่น แจ่มๆก่อน
จะอยากไหม
ไปเบิ่งดูว่าสิได้จากตัวมันนี่พี่น้องเอ้ยสิหมานอยู่บ่เนาะ จานหมีบอกว่าเคี่ยวยางใหม่ ยางบ่ติดเพิ่นว่า
ยางขาด
เดี๋ยวจะลองเบิ่งว่า เคี่ยวใหม่แล้วมันจะติดอยู่บ่เนาะ จักจั่นหลายพี่น้องเอ้ย แต่มันรักมันบ่ติดเนาะเวลาไปติดแล้วมันบ่อยู่พี่น้องเอ้ย
นี่ซุ่มซุ่มลงมันจับนะ
ซูมบ่ถึง
ซุ่มลง
ซูมถึงเรื่องๆเลย มีเงินซะก่อนซื้อกล้องงามๆซูมให้กับเจ้าเบิ่งเนาะ นี่เอาไม่มีสองโตนี่เอามือนะขุบเอา นี่มานี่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  เห็นนี่
เออ
ไอ้สองโตนี่เอาหน่อย
เห็นแต่ตัวเดียว
เอาหน่อยเอาหน่อยสองตัวนั้นก็หนึ่งนี่ตัวนี้ก็หนึ่งนี่ เอาหน่อยเอาหน่อย ปั๊บ ได้ตัวนี้ฮะโกยบ่ได้บนสอง
โอ้ เห็ดกว่า เห็ดกว่า
มันต่ำเลยยังบ่ได้นะ
เห็นไหมสองตัว
เนี่ยเอาหน่อยตัวนี้เนี่ย
เดี๋ยว
เป็นอะไรเนาะเห็นบอกพี่น้องไงแมงอีนี่
สามสี่ตัว
บ่เคยได้ไม่ได้เถื่อนี่แมงอีนี่พี่น้องไง
ที่รักโคตร
ซูมเข้าไปลงเมือง อุ้ยอะไปละอีกตัวเดียวอุ้ย ไปแล้วบ่ได้พี่น้องไงโอ้ย
อันนี้สามตัวเชียว
ใส่
เออไง
สามตัวแล้วมันมันบ่ได้มัน
อ่ะ
แล้วกัน
โอ้
วูดตัว แตกจากเลย
เออสามตัว
เอาเด้อตัวตัวไหนตัวไหน อะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
เพ่งบ่
นี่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 
เฮ้ยเจ็บ
นี่ เอามี
ใจเย็นใจเย็นยังบ่ฮอด น่านเห็นบอกคำนู้
นี่ เฮ้ย
คำนู้ตัวแรกแห้งหมัน หมันขนาด
แมงอี
<laughs> ตัวแรกแห้งหมัน
ได้มาแล้วตัวหนึ่งพี่น้องไอ้วัดตัวเผื่อที่ถ่ายได้
โอ้ ยตายตายไป
ไม่ได้เป็นไง
มันรักโคตร มันรักโคตรพี่น้องเอ้ยรักโคตร
ยิงให้มันเบิ่งด้วยฮะจานนี้
นี่
เฮ้ยเอ้ยตัวหนึ่ง
รักแห้งขนาด
<laughs> แล้วก็ได้ตัวเดียวพี่น้องเอ้ยไม่กี่บอกไรก็จับกับปลาไปได้ตัวเดียวคุณรู้ หักแล้วมาเบิ่งกันเนาะว่าสิได้หรือบ่นี่ตัวนี้เตี้ยวไปแล้วบ่ได้
ยังบ่เข้าฮอดใช่ครับ
<laughs> ตายตายเนี่ยเนี่ยเพิ่งได้ตัวเดียวเองนะ อุ้ย
อ่า ตัวเบิ้งตัวเบิ้ง
ไปไปละ
ไปเบิดแล้วเลย
โอ้
อู้กูล่ะ
บ่ได้ยังเลย
มันรักโพด
ตายตายตายเนี่ยนี่สีมือกัน หาอยู่หากินนี่เริ่มเลี้ยวแล้วพี่น้องไอ้เฮา
ลำบากหลายลำบากหลาย
ว่า ว่าสิเอา ภาพบรรยากาศหลายๆมาให้พี่น้องเบิ่งสำหรับแมงอี
อีรักโพด เอาเด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะเอาลองเบิ่ง
ดุดน้ำกันดุดน้ำกัน
เอาลองเบิ่งจักเถื่อ
อืม
เอาตัวนี้เด้อ อุ้ยไป
<laughs> ยังบ่ทันฮอดใจ
อ้าวไม่ใช่ตัวนี้เฮ้ย ที่บอกเนาะ
มาเห็นเอาไหมไหม
ไปต้นใหม่ก่อนพี่น้องไอ้บ่หมานต้นนี้ เราไปต้นใหม่ลองเบิ่งเนาะสิได้บ่แต่ว่ามันแห จักจั่นมันแหแรกๆว่า อ่ายางบ่ติดบัดนี้ยางติดแล้วไปติด จักจั่นบินหนีเบิดมันบ่ให้จับ <laughs> ไปเบิ่งใหม่เนาะ เบิ่งต้นใหม่กันเนาะ อากาศตอนนี้ก็โคตรร้อนเลยพี่น้องเอ้ย ร้อนแห้งเลย โอ้ อันนี้ไปก่อนเลยเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งฮอดต้นที่ถ่ายเบิ่งเนาะ เอา มาพ่อต้นที่สองนะ เป็นอะไรลองติดเบิ่งดู อยู่อยู่บ่เนาะสิเป็นตาได้อยู่บ่นี่ บ่ต้องสิมานพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินนี่
อาจารย์รักโพด
เอาถ้ามีจะติดลงเบิ่งนะ เป็นอะไรเด้เนาะ โอ้โห
โอ้รัก
ไปแล้ว
นะต้นห้องเลยต้นห้อง
ไปแล้ว <coughs>
เจอต้นห้องนะ
แถวนั้นแถวนั้นมั้ง
ฮะ
แถวนั้นละ
ต้นห้อง
ใกล้แล้วจานใกล้แล้วนี่นะเอาเอาตัวใกล้ๆนี่
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปมานี่นี่มันด่างไตอยู่นี่ นี่นี่นี่เสืองไม้ต้นนี้โลดนี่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 ปลายไม้นี่เห็นบ่นี่นี่นี่ เห็นปะ
คือใจเออ
นี่เออปลายไม้นะ ละ
ชุบอุบ
อุ้ย
อ่านเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเอาตับตำ
ครับทำครับทำ
เอาบักหนาก่อน สูงก่อน
โอ้ยตาย
เอาตำตำตำ อันนี้ครับตำตำ เห็นนะ ยอมแพ้แล้วทุกคนเลย โอ้บ่หมาน จักจานหลายแต่ว่าบ่หมาน บ่หมานแห้งอีหลีมื้อนี้ แค่นี้บอกว่ายอมแพ้แล้ว ใช้เวลาเกี่ยวตั้งนาน เพื่อจะมาฮอดจุดนี้ มาแล้วบ่ได้หยังเลยได้จักจั่นโตเดียวโคโล
เห็นตัวนึง
สองบ่ เอาลงไปได้ไหมผมตอนไหนเอา เอามาได้ไหมเอาลงมาได้ไหม โอ้ ตัวที่สองกำลังลงมา
เอานั่นแหละ
เอ้ยเห็นบ่พี่น้อง อี
ตัวที่สองขนาดแม่ไข่
อือ
สาม
อ่านี่ นี่พี่น้องเลย จักจั่น เคยกินบ่พี่น้องอาหารบ้านนาพี่น้องไง <laughs> ได้ตัวที่สอง ถ้ามีจนยอมแพ้ บุป่าไปพี่น้อง ของป่าเอาของกินแซ่บมันต้องอยู่ในป่าเนาะ มาลุ้นกับเท่ามีเนาะกับตัวนี้ที่เป็นอะไร เกาะไม้โอ้ยไปเกาะไม้ ไปซ้ำเนาะบ่ได้ตัวนี้ก็ได้ ฟังเสียงเอาพี่น้องไงได้ฟังแต่เสียง กลับมาบนเก่าเนาะมันลายลิ้นนี่มันแห่โพดจับเอามันบ่ได้เนาะ ติดกับบ่ได้นี่จ้านี่
อ่า
อ่ะไปอีกละ
ลักกะลักไปใช่
นี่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  เห็นนะ งาชี้กระแด เห็นป่ะ เออ เอาดู แต่ที่ได้อยู่ว่าถอยถอยถอยเราเห็ด เออไปแล้ว จ่อย เหี้ยว <laughs>
โอ้โอ้
โอ้
มาแล้วพี่น้องลงมาแล้ว
มันมัน มัน
อ้าว
อื
นี
ม่ นี่พี่น้อง โฟกัสอยู่บ่
โฟกัสเจอ
อืม
สวยงามสวยงาม
โอ้ย
อ่าน ไหลดีดีไหลดี อ่า เฮ้ยดี เอาดิกิ
ใช่ล่ะ
ง่ายหน่อย ไปเยี่ยมปัดเลย
โอ้ยไปอีกแล้ว
อ่านะ
หลายจะเอาบ่ได้เนาะพี่น้อง โอ้ ยอมแพ้พี่น้องไง
แพ้ยังแพ้
ได้สามตัวก็จุด บินไปได้
ทำได้สาม
สามฮะ
สามตัวเนาะ
เออ สามตัวก็จุด
มีตัวผู้
นี่ เฮ้ยสามี
นี่เป็นน้ำดำ
เห็นบ่ เอกมัน อีพี่น้องไง <laughs> สามตัวอาหารบ้านนาพี่น้องเอ้ยประมาณกับประมาณแท้ๆเนาะ
งูบอลเนี่ย
ยอมแพ้เลยเฮ้พี่น้องเอ้ย
เฮ้
ทงไห้ทงหน้าพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีๆนั่งเช้าเมื่อยเจ้าหน้าจะเข้าบ้าน เอาอย่าลืมนะพี่น้องนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แน่ เนาะกดกระดิ่งการแจ้งเตือนในบ่าว LOYKHAM เนาะเพื่อบ่พลาดคลิปดีๆแบบนี้เนาะ บ่าว LOYKHAM จะนำเสนอแต่ละคลิปเนาะส่งให้ อ่าท่านผู้ชมหรือว่าท่านผู้เบิ่งเนาะ ได้หับชมหับเบิ่งเนาะเอาจากนั้นก็อย่าลืมเด้อพี่น้องให้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่สำหรับคลิปนี้บ่าว LOYKHAM ขอลาไปก่อนเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย